สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Unlock Easy Money ช่องที่จะพาคุณไปปลดล็อกศักยภาพทางการเงินแบบที่ใครก็คาดไม่ถึง เคยไหมครับที่รู้สึกว่าทำไมคนอื่นเขาทำเงินง่ายจัง หรือฉันก็อยากมีธุรกิจของตัวเองนะ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ถ้าคุณกำลังมีความคิดเหล่านี้อยู่แล้วก็คุณมาถูกที่แล้วครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่จะเปลี่ยนมุมมองการสร้างรายได้ของคุณไปตลอดกาล เรื่องราวของคนธรรมดาดาๆที่ไม่ได้มีเงินทุนมหาศาล ไม่ได้มีความรู้เฉพาะทางอะไรมากมาย แต่กลับสามารถสร้างธุรกิจเงินล้านจากไอเดียง่ายๆที่หลายคนมองข้าม คุณอาจคิดว่ามันคือปาฏิหาริย์แต่จริงๆ แล้วมันคือวิธีคิด และการลงมือทำที่ไม่เหมือนใคร และที่สำคัญที่สุดคือทุกคนทำได้จริง วันนี้เราจะดำดิ่งสู่โลกของการสร้างรายได้ ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ที่คุณไม่เคยคิดฝันมาก่อน เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะหลังจากนี้โลกการเงินของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อน ใครจะคิดว่าแก้ว สาวออฟฟิศธรรมดาธรรมดา ที่วันๆเอาแต่ปวดหัวกับรายงานและประชุม จะกลายมาเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าทำมือที่ส่งออกไปหลายประเทศ แก้วไม่ได้จบแฟชั่นดีไซน์ ไม่ได้มีทุนรอนอะไรมากมาย เธอแค่รักในการเย็บปักถักร้อย และรู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งที่หาเสื้อผ้าที่ถูกใจไม่ได้ ก็ทำเองซะเลยสิ เสียงในใจเธอบอก ตอนแรกเธอก็แค่เย็บใส่เอง เพื่อนๆเห็นก็ชอบ ก็เลยลองรับออเดอร์เล็กๆ น้อยๆ หลังเลิกงาน นั่นเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ไม่มีใครคิดว่ามันจะเติบโตได้ถึงขนาดนี้เลย จุดเปลี่ยนสำคัญของแก้วเกิดขึ้นตอนที่เธอไปเจอเพื่อนเก่าที่ทำธุรกิจออนไลน์ เพื่อนคนนั้นแนะนำว่าถ้าอยากให้ธุรกิจไปไกลกว่านี้ แก้วต้องมีแผนนะ ตอนแรกแก้วงงมาก แผนอะไรก็แค่เย็บผ้าขายเอง แต่เพื่อนก็อธิบายว่าต่อให้เป็นธุรกิจเล็กๆ ก็ต้องมีแผนธุรกิจ แก้วต้องรู้ว่าลูกค้าคือใคร จะขายให้ใคร จะทำการตลาดแบบไหน แล้วจะขามกำไรได้เท่าไหร่ แก้วเริ่มศึกษาการเขียนแผนธุรกิจอย่างจริงจัง เธอไม่ได้เขียนเพื่อไปขอกู้ธนาคาร เธอเขียนเพื่อเห็นภาพและทิศทาง ของสิ่งที่เธอกำลังทำ มันเหมือนกับการวางผังบ้านก่อนจะลงมือก่อสร้าง ทำให้เธอเห็นจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค มันทำให้เธอรู้ว่าควรจะขยับตัวไปในทิศทางไหน และที่สำคัญที่สุดคือ มันทำให้เธอกล้าที่จะคิดใหญ่ขึ้น พอมีแผนธุรกิจที่ชัดเจน แก้วก็เริ่มแตกลาย จากแค่รับเย็บตามสั่ง เธอก็เริ่มออกแบบคอลเลกชันของตัวเอง ลงทุนซื้อจักรเพิ่ม จ้างเพื่อนมาช่วยเย็บ และที่สำคัญคือ เธอเริ่มใช้พลังของโลกออนไลน์ เธอไม่ได้เปิดแค่ Facebook Page แต่เธอยังศึกษาการทำ SEO การยิงแอด การสร้างคอนเทนต์ที่ดึงดูดลูกค้า เธอลงขายสินค้าในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซชื่อดังต่างๆ สร้างความน่าเชื่อถือด้วยรีวิวจากลูกค้าจริง สิ่งเหล่านี้ทำให้ยอดขายของเธอเติบโตแบบก้าวกระโดด จากการรับออเดอร์วันละ 2-3 ตัว กลายเป็นวันละหลายสิบตัว บางเดือนเป็นร้อยตัว และจากแค่ขายในประเทศ เธอก็เริ่มมีลูกค้าจากต่างประเทศเข้ามาเรื่อยๆ ตัดภาพมาที่ลุงสมบัติ ผู้ซึ่งใครๆก็เรียกเขาว่ามนุษย์ป้า แต่จริงๆ แล้วเขาคือมนุษย์ลุง ผู้รักธรรมชาติ ลุงสมบัติเป็นคนเกษียณอายุที่เบื่อความวุ่นวายในเมืองหลวง เขาตัดสินใจย้ายกลับไปอยู่บ้านเกิดที่ต่างจังหวัด เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการปลูกผักออร์แกนิกบนพื้นที่เล็กๆ หลังบ้าน ตอนแรกก็แค่ปลูกกินเอง แจกจ่ายเพื่อนบ้าน แต่ผักของลุงสมบัติกลับอร่อยเป็นพิเศษ มีกลิ่นหอมและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เพื่อนบ้านเริ่มขอซื้อ บางคนถึงกับสั่งจองล่วงหน้า ลุงสมบัติเริ่มเห็นแวว ลุงสมบัติไม่ได้มีความรู้เรื่องการตลาดอะไรเลย แต่เขาสังเกตเห็นว่าคนในเมืองเริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น และหายากที่จะได้ผักสดๆ ปลอดสารพิษจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เขาจึงเกิดไอเดียว่าทำไมไม่ส่งผักไปขายในเมืองล่ะ แรก ๆ ก็ใช้การฝากญาติที่เขาเมืองไปขายบ้าง แต่ก็ไม่สะดวกนัก ลุงสมบัติจึงเริ่มศึกษาเรื่องการตลาดแบบปากต่อปาก และการสร้างแบรนด์ส่วนตัว ง่ายๆ ผ่านการบอกเล่าเรื่องราวเบื้องหลังและการปลูกผักของเขา การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ การดูแลอย่างพิถีพิถัน และความรักที่เขามีต่อผักทุกต้น ลูกค้าที่ได้ลองชิมก็ประทับใจ และบอกต่อกันไปเรื่อยๆ จนผักของลุงสมบัติกลายเป็นที่ต้องการอย่างมาก จากแค่ปลูกผักหลังบ้าน ลุงสมบัติเริ่มขยายพื้นที่เพาะปลูกเล็กน้อย แล้วเริ่มเข้าร่วมตลาดนัดสุขภาพ ในตัวจังหวัด เขานำผักสดๆ บรรจุในถุงกระดาษที่ติดฉลากบอกเล่าเรื่องราวของฟาร์มเล็กๆ ของเขา ด้วยรอยยิ้มอัธยาศัยดีและน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความภูมิใจ ลุงสมบัติเล่าให้ลูกค้าฟังถึงที่มาที่ไปของผักแต่ละชนิด และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการนำไปประกอบอาหาร ลูกค้าหลายคนติดใจจนกลายเป็นลูกค้าประจำ และบางคนถึงกับอาสาช่วยโปรโมทให้ ลุงสมบัติไม่เคยคิดว่าแค่การปรับผักที่เขารัก จะสามารถสร้างรายได้ให้เขาได้อย่างมั่นคง และทำให้เขามีความสุขทุกวันที่ได้เห็นผู้คนได้บริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เรื่องราวของแก้วและลุงสมบัติเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆ ที่ผมหยิบยกมาให้ทุกคนเห็นว่า การสร้างรายได้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การทำงานประจำหรือการมีธุรกิจใหญ่โต แต่โลกนี้ยังมีช่องทางอีกมากมายที่คุณอาจมองข้ามไป ไม่ว่าจะเป็นการใช้ทักษะที่คุณมีอยู่แล้ว อย่างการเขียน การวาดรูป การทำอาหาร การให้คำปรึกษา หรือแม้แต่ความสามารถพิเศษเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณคิดว่าไม่สำคัญ สิ่งเหล่านี้ล้วนสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ทั้งสิ้น ถ้าคุณรู้จักมองหาโอกาส และวางแผนให้ดี หัวใจสำคัญของการสร้างรายได้ในแบบที่ผมกำลังพูดถึง คือการเขียนแผนธุรกิจครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องของคนมีบริษัทใหญ่ ๆ เท่านั้น แต่จริงๆ แล้ว แผนธุรกิจคือเข็มทิศที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมาย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม แค่คุณมีไอเดีย คุณก็สามารถเริ่มร่างแผนธุรกิจง่ายๆ ได้แล้ว เริ่มจากการตอบคำถามพื้นฐานเช่น คุณจะขายอะไร ใครคือลูกค้าของคุณ คุณจะสร้างรายได้จากช่องทางไหน คุณจะแตกต่างจากคนอื่นยังไง และคุณจะลงทุนเท่าไหร่ และจะได้กำไรเท่าไหร่ การตอบคำถามเหล่านี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมทั้งหมด และที่สำคัญที่สุดคือ มันจะช่วยให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังทำ ชีวิตของแก้วและลุงสมบัติไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะโชคช่วย แต่เปลี่ยนไปเพราะพวกเขากล้าที่จะคิดนอกกรอบ กล้าที่จะลงมือทำ และกล้าที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด พวกเขาได้ค้นพบ อิสรภาพ ในการใช้ชีวิต ในการทำงาน และในการสร้างรายได้ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง มันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทอง แต่มันคือการได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ ได้ทำในสิ่งที่รัก ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมา และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด การเติบโตไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคือการเติบโตในฐานะมนุษย์ที่ได้ค้นพบศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของตัวเอง และนี่คือทั้งหมดที่ผมอยากจะบอกคุณในวันนี้ครับ หวังว่าเรื่องราวของแก้วและลุงสมบัติ รวมถึงแนวคิดเรื่องการเขียนแผนธุรกิจ จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ไม่มากก็น้อย ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในจุดไหนของชีวิต ขอแค่คุณกล้าที่จะเริ่มต้น กล้าที่จะลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ กล้าที่จะเขียนแผนธุรกิจที่ขายได้จริงในแบบของคุณเอง คุณก็สามารถปลดล็อกศักยภาพทางการเงิน และสร้างรายได้ในแบบที่คุณไม่เคยคาดฝันมาก่อนได้เช่นกันครับ อย่าลืมนะครับว่า โอกาสมีอยู่รอบตัวเราเสมอ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมองเห็นมัน และคว้ามันไว้ได้หรือไม่ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง Unlock Easy Money ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกเคล็ดลับการสร้างรายได้ที่ง่ายและทำได้จริง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ